ร้อยสิบ i คันนี้นะครับ ขับไม่ได้เลยครับล้อหน้าเกิดอาการส่ายหนักๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องตรวจเช็คดูว่ามันเป็นอะไรครับ ขับไปแล้วล้อส่ายแกว่งไปมาอย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเสียงดังกุกกักกุกกักเหมือนเหล็กมันเสียดสีกัน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับว่ามันเป็นที่อะไร
มาเลยครับ เราก็ทำการถอดล้อก่อนนะครับ น็อตล้อจะมี ตัวเมียเบอร์สิบเก้าแล้วก็ตัวผู้เบอร์สิบสี่นะครับ โดยปกติแล้วมันสามารถใส่ได้ทั้งสองทางนั่นแหละ เราจะเสียบแกนเข้ามาฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่ได้ผมได้คลายไว้แล้ว หมุนตามก็ต้องจับนะครับ ถ้าหมุนตามอีกฝั่งต้องจับ มีแค่สองมีแค่ตัวเดียวครับถอดล้อ เราก็จะถอดล้อได้ แต่ก่อนอื่นนะละอย่าเพิ่งถอดนะ เดี๋ยวรถจะล้มนะครับ ผมจะหา ประแจนะครับ เบอร์สิบตัวทีนะครับค้ำไว้ครับเพื่อกัน ให้มันยกล้อหน้าลอยหน่อย ทำการหาอะไรนะครับ ลองขาตั้งคู่ครับ เพื่อเราจะได้ยกล้อให้สูงขึ้น แล้วก็ เอาตัวทีเบอร์สิบอะ ใส่เข้าไปตรง น็อตคอท่อนะครับ เห็นหรือเปล่า ประมาณนี้เห็นไหมค้ำไว้ ตรงน็อตคอท่อไอเสียนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสองหรือเบอร์สิบสี่ก็ได้มันใหญ่ดีนะครับ มันจะได้เข้าพอดี จากนั้นก็ทำการถอดล้อได้เลย ค่อยๆเคาะออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หาอะไรก็ได้เคาะแล้วก็ดึงออกมานะครับ เราจะใช้เท้านะครับ หลังเท้านะครับดันล้อข้างล่างไว้ไม่ให้มันตกนะครับ แล้วดึงออก ผมจะใช้หลังเท้านะครับอย่างเงี้ย ดันล้อไว้ ขออภัยนะไม่ได้ใส่รองเท้าดีๆ นะเราจะถอดล้อออกง่ายๆเลย เราดูตรงนี้ต่อ ชุบ ปืนเละหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูข้างในครับ ความเละเทะเสียหาย เห็นลูกปืนข้างในไหม เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมลูกปืน เป็นลูกเป็นลูกเลย ตกอยู่ข้างในไหม เห็นเลย เสียแหละ เดี๋ยวจะทำการถอดนะครับ ก่อนอื่นเลยก็งัดซีลนะครับ ซีลน่าจะเสียแล้วแหละ ซีลกันฝุ่นนะครับ ใช้ปลายเหล็กงัดยางนะครับ ตัวนี้ตัวงอเนี่ย ก็ใช้ค้อนตีนะครับ ระวังนะครับ หลบสายตาด้วย ระวังอะไรกระเด็นเข้าตานะครับ เห็นไหม ได้เลย ใช้เหล็กงัดยาง ซีลก็เสียแล้วแหละ ลูกปืนแตกเป็นเม็ดเลย เห็นไหม เละเลยเห็นไหมโหเดี๋ยวก็ทำการถอดเปลี่ยนนะครับ เราจะตอกออกเลย ฝั่งนี้เราจะใช้ เป็น ตัวทีอะไรก็ได้หาเหล็กก็ได้ตอกส่งออกนะครับ กระเด็นไปละ เห็นไหมออกละออกง่ายออกได้ข้างนี้กระเด็นออกไปเลยแต่อีกอันน่ะไม่ออกนะครับ อีกอันเนี่ยมันแตกแล้วก็มันเหลือปอกข้างนอกไว้นะครับข้างในก็มีเศษดินเนี่ยเห็นไหมสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มันเสียคือ มันดินมันเข้าข้างในครับแล้วก็ซีลซีลมันเสียซีลล้ออ่ะ มันจะมีลูกยางลูกซีลซีลครอบตรงนี้เห็นไหมเวลาเราใส่ลูกปืนเสร็จแล้วมันจะมีซีลยางตรงนี้ซีลตรงนี้มันเสียดินก็เลยเข้าข้างในลูกปืนก็เลยแตกนะครับ อันนี้จะเป็นบ่า สวย แต่อีกฝั่งเนี้ยลูกปืนมันออกแตกไปแล้วแต่ บ่าลูกปืนเนี่ยยังอยู่ข้างในนะครับ บ่าลูกปืนยังติดอยู่ข้างในออกไม่ได้ต้องการทำการเชื่อมออกได้แหละเนี่ย แล้วก็ตรงนี้
ผมได้ทำการนะหาเหล็กที่มันเชื่อมเป็นตัวทีแบบนี้แล้วก็ตัด ใช้หินเจียตัดให้มันเข้าพอดีร่องตรงนี้ เห็นไหม เราจะทำการเชื่อมนะทั้งสองฝั่งเลย ทั้งสองฝั่งเลยให้มันติดกับบ่าลูกปืนนะครับแล้วก็เราก็จะตอกออกนะครับแบบนี้ อ่ะเมื่อเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการตอก นี้ อ่าทีเดียวหลุดเลย แรงๆโอ้ ร้อนอยู่นะครับเนี่ยระวังปล่อยให้มันเย็นกันเดี๋ยวค่อยทำอ่ะเห็นไหมมันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้เลย ทั้งบ่าลูกปืนเห็นไหม มันร้อนอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหม บ่าลูกปืนตัวนี้แหละที่มันออกยากอ่ะเนี่ยผมก็ได้ตัดเหล็กใหม่แล้วผมตัดเหล็กเป็นตัวทีเลยเห็นไหม ผมได้ตัดเหล็ก เป็นตัวทีนะครับเพื่อจะให้มันเข้ากับร่องบ่าลูกปืนแล้วก็เชื่อมซ้ายขวาแล้วก็ตอกออกนะครับอย่างเงี้ยเลยงานยากเหมือนกันเลยเราไปดูบ่ากันครับ บ่าก็จะเละหน่อย ประมาณนี้ไม่ค่อยเละหรอกก็ตามสภาพนะครับผมไม่ได้เชื่อมโดนบ่าอะไรเยอะผมก็เชื่อมแค่โดนบ่าลูกปืน เห็นไหมเดี๋ยวก็ไปทำความสะอาดแล้วก็ใส่ลูกปืน ก็เสร็จก็น่าจะจบแล้วประมาณนี้